บอกว่าอึ่งผมว่าครั้งที่สองเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขาไม่เคยกินอึ่งมาก่อนเลยคือพวกแนวแบบว่ากบหรือตัวอึ่งอะไรพวกเนี้ยไม่ไม่เคยกินมา
อ่ะแล้วเขาเคยเห็นตัวปลาร้ามา
ตัวปลาเหรอ
ปลาที่มันต้อง
ไม่ ผมผมก็ยังไม่เคยเอาให้ดูเหมือนกันนะพี่แต่ว่าเขาน่าจะเข้าใจอยู่เพราะว่าเขาก็บอกว่าโคเรียเนี่ยมันก็มี
ที่เป็นตัวตัว
썸 탐 소스 는 원 래
อาหารที่คล้ายๆอยู่แต่ว่าเป็นใช้อย่างอื่น
생 선 들 어 있
มันอาจจะหน้าตาคล้ายไม่ไม่ได้คล้ายไม่ได้เหมือนกันมากอะไร
완전 진
아,
เงี้ยด้วยการปรุงรส
먹
어.
อะไรมันก็ต่างกันด้วยแต่ว่าของดอง
어본 적 있 어요? 아,
เราเรียกว่ามันเป็นเหมือนของหมักของดองเหมือนกันแหละเนาะมันก็แค่ว่าอาจจะเป็นอะไรนะวัตถุดิบอย่างอื่นมากกว่าอะไรเงี้ย
ด้วยความที่มาอยู่เมืองไทยเกือบครึ่งปีกว่าๆจากโควิดเขาได้กินอาหารไทยแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างกับ
อืม
มีหรือมีสิ่งไหนที่อยากลองอีกไหม
지금 아 지금 한 아 태, 태국 음식 먹 많이 먹어봤으니까 어, 어땠어요? 어때요?
Thailand food, chop, cam, cam corn,
เข้มข้น
sauce very many. In Thailand, people chop sauce, but Kamin people my my chop sauce too much, but now sauce too much, <laughs> จริงๆ
เหมือนประมาณอธิบายก่อน แต่ก่อนเนี่ยบอกว่า in Thailand เนี่ยเหมือนแบบว่า first time come Thailand หรือผมอะเอาอาหารอะไรที่แบบว่าเป็น first time เขากินอะ
อ๋อ
ไม่ชอบเพราะว่าซอสสื่อเยอะ คือซอสก็คือประมาณว่าซอสสื่อก็
ซอสปรุงรส
เหมือนซอสปรุงรสเยอะเขาจะไม่จิ้มเลยนะเขาจะกินแบบ
อ่า จืดจืด
ข้าวๆอะไรเงี้ยแต่ผมมันจะจิ้มกินเยอะมากชาลี we we like ซอสสื่ออ่ะ
Yes,
อันนี้ก็จะแบบช่วงช่วงแรกก็จะไม่ค่อยเข้าใจ
참마.
แต่ว่าคือตอนตอนหลังเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ตอนหลังก็คือเป็นกามินอ่ะ
Yeah.
กามินตอนหลังก็คือชอบมาก คือกลายเป็นว่าเหมือนเรากิน noodle อะ before แบบ don't mix เลย don't แบบ don't ปรุงทุกอย่างเลย แต่ว่าตอนนี้คือใส่พริกเยอะมาก spicy แบบ
อ่า
เยอะมากอะไรเงี้ย
เป็นคนเผ็ด
저 는 원래 소스를 안 먹거든요. 한국에서도 막 소스를 많이 먹는 편이 아닌데 찌, 샐러드에서도 소스 없이 먹어요. 뭐, 아, 싱거운 걸 좋아하는데 찰리가 예전에 그런 말 한 적이 있어요. 어, 뭐지? 조금 지나면 너는 소스를 먹게 될 거야, 좋아하게 될 거야 했는데 아니 아니야 이랬는데 진짜 지금 찰리보다 더 좋아하고.
อ่าไอหมายว่าตอนที่อยู่เกาหลีอะค่ะปกติจะไม่กินอาหารที่ใส่ซอสแม้กระทั่งสลัดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ใส่ซอสค่ะ
ก็กินแต่ผัก
เออใช่แต่ว่าพอตอนมาอยู่ที่ไทยได้ตอนเจอชาลีอะค่ะเขาเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกามินอาจจะชอบกินอาหารที่มีซอสจะชอบการการกินซอสที่เมืองไทย
ชอบจิ้มชอบจิ้ม
ใช่ตอนนั้นกามินก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้แน่นอนเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ก็คือเหมือนเหมือนชอบซอสมากกว่าชาลีอีก
อ๋อ
ตอนนี้คือคือ
ก็คือชอบซอสมากกว่า
ใช่
อ๋อไม่ไม่ใช่หมาย
คือมันเป็นคำที่แบบ
หมายถึงความชอบซอสมากกว่า
คือคือผมอะบอกเขาก่อนเลยว่าคือตอนแรกเขามาไทยปุ๊บแล้วเขาบอกว่าไม่ใส่เลยก๋วยเตี๋ยวไม่ปรุงไม่ใส่แม้แต่พริกไม่ใส่เลยผมก็บอกว่า
อ่า
เดี๋ยวดูนะแป๊บนึงอะคุณจะปรับตัวแล้วก็จะชอบมากๆกลายเป็นตอนหลังอะคือผมกินผมต้องเบรกเขาก่อนเพราะใส่พริกเยอะมากคือใส่ให้เราอะนึกว่าเราจะชอบพริกหมดแต่จริงๆเราแบบไม่ได้ชอบหมดแล้วคือตอนหลังเขาแบบกินเยอะกว่าเราอีกเริ่มแบบว่าชอบการปรุงรส
อ่า อ่าอ่า ใส่ให้เรา เออ
자기 보다 는 소스 더 좋아하는
ชอบอะไรที่แบบมัน ซอสสื่อเยอะอะไรเงี้ย
Yes.
อย่างเวลาอย่างเวลากินเยอะๆงี้กลัวน้ำหนักขึ้นไหม
첩.
산
ตั้งแต่มาอยู่ไทย
ผมเนี่ยผ่านจุด กลัวมาแล้วเพราะผมกินเยอะมาก
อ่ะแล้วเขาอ่ะ
살찔까 봐 걱정 돼요?
อันนี้คือ ไม่เปลี่ยนแปลง
살 쪄
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
살
ผมยี่สิบโลพี่
살찌는 게 걱정돼요?
เดือนครึ่งยี่สิบโลตอนเนี้ย
어 살찔까봐 걱정되지는 않는데 그냥 어 뭐지? 어, 살이 아, 살이 그냥 먹는 너무 이제 그 식욕을 주체를 못해서 걱정이지 살찔까봐 걱정이라기보다 는
ถ้าสั่งแรกๆน่าจะหน้ายังตอบอยู่เลยตอนนี้คือแบบ
쪄봤자 여기서 조금 찌 고 이제 말 거예요. 근데 이제 그 저는 마이너스를 원하다 보니까
อืมไม่ได้ไม่ได้กังวลเรื่องแบบน้ำหนักขึ้นน้ำหนักลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มีรักษา maintain อะไรอย่างเงี้ยไว้บ้างระวังก็ระวังอยู่
อ่าแล้วอย่างแรกล่ะรู้จักกับเขาน้ำหนักขึ้นมายี่สิบมันมันทำไมมันยังไง
지 금 이십 킬로그램 쪘어요, 찰리.
อร่อย
ตีสามก็กินอยู่อย่างเงี้ย
ตีห้าก็กิน
อ่า
เมื่อวานตีห้าก็กินคือต้องบอกว่าเวลาเหมือนเขามาไทยเราและทีมงานก็พยายามแบบว่าคือคือเหมือนคนเพิ่งมาต่างต่างประเทศอ่ะ
อ่า
เหมือนว่าจะได้แบบต้องทดลองกินหลายๆอย่างเพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่อาจจะทดลองเยอะไปหน่อยผมก็เลยต้องเป็นคนที่แบบว่าเวลาเหลืออะไรพวกเนี้ยผมจะชอบชอบกินเพราะแบบมัน
เก็บเก็บตก
가 끔도 가민 씨 남 남는 거
อร่อยเราได้ได้กินอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เลยดีขึ้นไวมากผมกลายเป็นกินจากที่แบบว่าก่อนมาหนักห้าสิบ
Yes.
그래서 살쪘 어요.
นี่ตอนนี้มันเจ็ดสิบกว่าอะไรเงี้ยมันขึ้นไวมากใช่
แม็กก็นะ
이 십 킬로그램
ใช่
อ่ะ
쪘어요.
ถ้าสังเกตและถ้าไปแบบหน้าหน้าตอนแรกๆที่สัมภาษณ์ก่อนมาหน้าตอบเป็นเส้นๆเลยตอนนี้ก็คือเต็มอิ่มแล้วครับผม
ตอบตอบ เออแล้วยังไงแล้วไงเขาชอบแบบไหนเขาชอบแบบหน้า
아,
เขาชอบแบบนี้ครับผม
ตอบ
가민 씨는 어 떤 어떤 모
ถามเครียด
เขาชอบแบบนี้พี่
습 좋아해요? 그 난시 때 아니면 지금 바로 지금
อ่ะ
아,
모습.
ตอนนี้ before 어 ตอนนี้ love 찰리 찰리 everyday love but 어 찰리 want slim 음, 어 before first time ตกใจ
รอ
because 찰리 very slim.
อ่า
But I I don't like slim.
อ่า
um I like 음, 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 yes
แล้วชอบแบบว่าจำ มั่มชอบแบบไอ้เหรอ
yeah chop yeah yeah
통 통 약간 통통 한 스타일
แล้ว
약
이야.
ชาลียัง
약간 듬직하고 어 약간 체격이 좀 있는 사람을 좋아해요.
ก็คือมีมีน้ำมีนวลแล้วก็เหมือนแบบมีกล้ามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมสวย
อ่ะแล้วตอนนี้ซิกแพคเขายังอยู่ไหม
ยังอยู่ไหม
ไม่เหลือแล้วครับ
근육들 아직 남았어요?
아, 아,
ซิกแพคซิกแพค
เอาซิกแพค
ไม่ไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วแล้วเราเราเรา
ไม่มี
ไม่มี but น่ารักน่ารักจริงๆจริงๆน่ารัก어 저는 근육 막 근육 막 많은 사람을 안 좋아해
อ๋อ ชอบ
อ่า
서
อ่าชอบ
คือไม่ได้ชอบแบบที่เยอะขนาดนั้นนะคะแบบมากมากมายขนาดนั้นไม่ได้ชอบ
เออ อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างความรักมันทำให้เราเปลี่ยนไปหรือว่ายังไงซิกแพคที่เราต้องการโชว์ตลอดเวลา
โชว์ไม่ได้แล้วครับผมผมไม่เหลือแล้วครับตอนนี้เป็นรวมกันเป็นก้อนเดียวแล้วนะฮะ
เออ เออ
ก็พยายามเดี๋ยวก็คงต้องเริ่มกลับมาออกกำลังกายบ้างหรือว่าแบบกินให้มันน้อยลงเพราะต้องบอกว่าผมกินเยอะมากจริงกินตอนนี้คือกินทั้งวันจริงๆเลยครับทั้งวันทั้งคืนกินจนตีห้าก็ยังหาของกินอยู่ตอนนี้ครับผม
เออ แล้วแน็กแปลกใจไหมปกติเมื่อก่อนแน็กกินกลางคืนแต่แน็กก็ไม่ได้อ้วนขนาดนี้
ใช่ ไม่ไม่ไม่แปลกใจเพราะว่าวันหนึ่งผมกินอ่ะเจ็ดแปดกิโลอะพี่มันต่างกันถ้าเรามาชั่งอ่ะเป็นสิบจานสิบมื้อต่อวัน
하루 종일 십 킬로 먹었어요.
ขนม มันเยอะกว่ามากสมมติแต่ก่อนเรากินวันหนึ่งเต็มที่สามมื้อแล้วก็มีอาจจะกินแบบ สองจานสามจานแต่ว่าตอนนี้มันคือเป็นมื้อหนึ่งมันหกเจ็ดจานมันแบบมันเยอะมากแล้วอะไร
เพราะเขามาทำมาเลยทำให้เรา enjoy eating ขนาดนั้นที่แบบ
เข้าใจ
ทั้งผมทั้งทีมอ่ะคือทีมงานผมก็แบบบวกขึ้นไป
อ๋อ
ขยายหมดเลยเหรอ
หมด ใช่เพราะว่ากินกินกันเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังก็พยายามแบบกินให้มันน้อยลงเพราะว่าต้องบอกว่ายังไงอยู่ที่เนี่ยการที่ว่าผอมรูปร่างที่ดีเนี่ยมันก็หางานได้ง่ายกว่าดีกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าปล่อยอีกนิดมันอาจจะคุมยากแล้ว
เออ อ่า อ่า ไม่งั้นพี่ถามถ้าคนเรียกร้องซิกแพคแน็กแน็กจะยังไงกดดันไหมหรือว่า
โอ้โหผมไม่รู้จะเอามันกลับมายังไงครับตอนนี้ใช่ใช่
เออ แล้วทั้งงานที่มันต้องโชว์ body อ่ะ
โชว์ไม่ได้ก็ไม่มีงานโชว์ body ตอนนี้
อ๋อไม่รับตรงนั้นแล้วเหรอไม่รับแล้ว
ใช่ไม่ได้ไม่ได้แล้วจริงๆใช่ครับ
เออ
เออ
อามีนมานี่ก็นานนะเป็นเดือนแล้วว่างานเยอะอยู่ตลอด
ใช่ใช่ครับ
เรื่องแผนยังไงบ้าง
อ่ะถามพ่อมี plan ยังไงบ้างตอนนี้ที่ว่าอยู่ไทยอะไรเงี้ย
어,지금 계획, 태, 태국에 있는 계획 있어요?
เดือนกว่า
계획,
네, 그 앞으로 계획.
계획, 계획, 계획을 막 세워놓고 그런 것보다는 미래를 항상 생각하긴 해요. 근데 뭐 태국에서 계획이라기보다는 그냥 태국에서 어떻게 더 열심히 찰리랑 같이 일을 할까 그런 생각은 하고 있어요.
อื ม ก็คือเหมือนเป็นแผนที่คิดว่าจะทำยังไงอยู่ที่ไทยแล้วก็จะอยู่กับชาลีก็คือจะทำยังไงดีแบบทำงานหรืออะไรยังไงดีมากกว่าแบบนั้นนะคะ
ตอนนี้แผนกลับเกาหลีมีมีมีหรือยัง
한국에 돌 아갈 계획 있어요?
กลับเมื่อไหร่
ยัง
ยังไม่มีแผนเลย
<laughs> I
ยัง
อยู่ยาว
ไม่รู้
เออ
ไม่ไม่เอ่อไทยแลนด์ชอบชอบ
ๆอืม
แน็กเรามีคลิปที่แบบอยากจะบินกลับไปเกาหลีสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อไปเจอคุณแม่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
อ่ะคือคือเรื่องนี้ผมตัดไปก่อนก็คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็มีการคุยกันตลอดอยู่แล้วนะก็คือผมรู้สึกว่ามันต้องอยู่ที่ความสะดวกใจของเขาทุกอย่างจริงๆนะครับผมถ้าอะไรพร้อมปุ๊บมันก็ไม่น่าใช่เรื่องอะไรที่แบบว่ามันเป็นปัญหาอยู่แล้วก็รอเขาพร้อมทุกๆอย่าง
음,한국에 서 가고 싶냐고
แล้วก็ไปกันได้อยู่แล้วครับผมใช่แค่ว่ารอเพราะว่าเหมือนตอนนี้เขาทำงานด้วยเขาเลยยังไม่ได้อยากกลับไปเพราะว่ารู้สึกว่าการทำงานแล้วก็
한국 에 가 고 싶냐 고 가 봐 서
ไม่ต้องไปไปกลับๆกันนะรอถ้าวันหนึ่งเขาอยากกลับไปพักผ่อนหรือว่าเรามีเวลาว่างจริงอ่ะเดี๋ยวก็ ก็ไปกันเองนั่นแหละ ใช่
แต่ถ้าเขากลับรอบนี้เราจะตามไปด้วยไหม
ถ้าถ้าว่างถ้ามีโอกาสก็ไปอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเรามองอ่ะเราเรามองที่ที่อื่นที่จะไปกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
แต่เราไม่มีกังไม่มีปัญหากังวลกับการเข้าประเทศใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อะไรไงกลัวติดตมไหม
ไม่กลัวผมอะเหรอไม่ตีไม่ตีไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เออกลัวไหม ทำไมไงเอา ให้เขาเซ็นเอกสารให้หรือว่ายังไง
ฮะ ไม่ไม่เราก็อาจจะเดี๋ยวค่อยตามไปหรืออะไรเงี้ยก็เป็นไปได้หมดใช่ครับ
แล้วช่วงที่เราประกาศว่าเราจะหยุดไลฟ์อันนี้หลายๆคนก็สงสัยว่าคือยังไงที่จะประกาศหยุดไลฟ์หนึ่งอาทิตย์เดือนนี้หรือเดือนเดือนหน้า
มัน จริงๆแล้วก็หยุดกันมาเกือบอาทิตย์แล้วนะแต่ว่าตัวตัวผมอะคือหยุดแต่ผมก็ไปปรับปรุงรอบๆที่บ้านเพราะว่าต้องแบบว่า
지금 쉬는 시 간이에요? 일 주 라이브
아.
มีตอนนี้มีเพื่อนๆมีพี่น้องแท้ๆเนี่ยที่ว่ามามาเริ่มไลฟ์มาใช้แบบมาร่วมกันขายของสนุกสนุกเนี่ยเราก็แบบสนุกที่แบบได้เห็นหลายๆคนมาไลฟ์ที่บ้านเราอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีนะครับผม
안 한다 고.
พรุ่งนี้ก็มีไลฟ์ใช่ไหม
ก็เลยแบบว่า ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวก็มีนะครับเมื่อวานก็เป็นตัวเขาเริ่มทำงานแล้วแต่ว่าตัวผมก็จัดการรอบๆสตูอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ ผมก็เริ่มเริ่ม